สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าอีกเลยด้วยจ้า มาพบมาพ้อกันในวันที่อากาศสลึมสเลือสลัวสเลีย บรรยากาศน่าเบื่อหน่ายเบื่อหน่ายจ้ะตอนแม่เอ็มม่ากลับไปเมืองไทยตอนอยู่บึงกาฬนะก็ฝนตกฝนตกฝนตกดีขนาด กลับมานอร์เวย์ก็แดดวันหนึ่งตกอยู่สี่วัน แดดวันหนึ่งตกอยู่เจ็ดวันเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เป็นเฮ็ดไปหามาเมื่อวานเนาะอันหามาเมื่อวานก่อนที่จะให้เบิ่งอยู่ระเบียงจ้ะอันนี้หามาเมื่อวาน ถามว่าทำอะไรก็นี่เลยจ้ะ โอ้ยโต๊ะก็ได้พี่น้องเอ้ยโต๊ะมันกลวยมันติง อันนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เนี่ย จะอบ ถ้าอบไม่เห็นผลแล้วก็จะต้มเข้าช่องฟิตได้จ้ะเด้อเอาหญ้าเอาอะไรออกแต่อย่าล้างนะถ้าล้างนี่คือไม่ได้เลยแหละ มันอบบ่ได้ ล้างนะ แต่ว่าคันเฮาสิต้มเอาเข้าช่องฟิตในล้างได้อยู่ อันนี้ขี้เงื่อนะจ๊ะนี่ขี้เงื่ออืม ขี้เงื่อก็คือเป็นเศษดินเศษใบไม้ที่แบบว่าแม่เอม่าไม่มีเวลาตัดที่ป่าเลยมาตัดที่บ้านเนาะ อันนี้เนี่ยเห็นบ่นี่รากมันอย่างเงี้ย ที่มันมีแบบดินที่แม่เอม่าถอนนะที่ถอนเอาแบบว่าดึงเอาถอนเอาไม่ได้ตัดนะไม่ได้ตัดในป่าก็จะประมาณนี้แหละจ้ะใส่จังสี เนี่ย อันนี้ตัดให้ดูเฉยๆเด้อ ส่วนถ้าในความเป็นจริงอ่ะ มันช้า เล็บเนี่ยนิ้วโป้จิกเลยนิ้วโป้นิ้วซี่จิกเอาเลยจ้ะ จะกวาดมาประมาณนี้ <laughs> เนี่ย ก็จะดึงดึงหักเอาจังซี่แหละ อืม หญ้าแล้วก็เอาออก มันใส่กรรไกรมันก็งามอยู่กรรไกรก็เอาแต่คนถนัดเนาะ แต่แม่เอม่าเป็นคนที่ทำอะไรบุรุบบุบบับจ้ะมันไม่ทันใจได้ใช้กรรไกรนะ เนี่ย ก็จะประมาณนี้ ใกล้เสร็จแล้วล่ะจ้ะ เหลือนี่ทีออกหมดแล้วเนี่ยอยู่ในเนี้ย เมื่อวานนี้ก็ทำไปได้ครึ่งหนึ่งเมื่อวานเนี้ย เรื่องง่วงนอนคือกินข้าวแล้วเมื่อวานนี้ก็เฮ็ดเป็นบ่ล่ะพี่น้องเฮ็ดได้หน่อยเดียว อืมแล้ววันนี้มาทำต่อ นี่แหละก็จะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราจะให้เบิ่งให้เบิ่ง เนี่ย นี่ งามบ่จัดสะอ่อนเนาะ อันนี้มันปูขา มันปูขาเอ็น ขาเหลืองเออขาส้มก็ว่ากันไป อันนี้ขามันปูขาดำด้วยจ้ะ คนก็เรียกมันปูดำอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นราก เป็นรากแล้วก็เป็นนั่นเฮ็ดอันนี้มันบ่สดเราจะเฮ็ดพริกสบเสียวไป เอาไปทิ่มเผื่อมันเกิดเนาะเผื่อมันเกิดปีหน้า มาเบิ่งเด้อสิให้เบิ่งเฮ็ดที่อบนั่น แม่ว่าเมื่อวานนี้ไปเก็บเห็ดวันก่อนนี้โอเคแต่เมื่อวานนี้ไปมันเปียกเนาะพี่น้อง ต้องต้องอบอบแล้วเทน้ำออกนะแม่โอ้ยควันไฟอืม อบแล้วเทน้ำออกนะพี่น้องมันจะเปลืองเปลืองไฟเฉยๆเนี่ย ที่แรกเนี่ยเอาร้อยหนึ่งมันร้อยห้าสิบก็ยังสิซื้ออยู่คิดว่าอบเนี่ยบ่สำเร็จเด้อ เออต้องไปซื้อเครื่องอบนั่นแหละเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งข้างนอกเห็ดของเห็ดของวันก่อนนี้เนาะ อันที่อยู่ในบ้านนี้ของเมื่อวาน ดูเห็ดวันก่อนที่ว่าแม่เอม่าตากอยู่ข้างนอกนะจ๊ะ คุณสาแล้วเปิดทีวีดังๆ มันจะไปเท เด้อ เห็ดวันก่อนที่ตากตรงนั้นเป็นบ่ เนี่ย อันเนี้ย อันนี้ก็จะทำนะเนี่ย ก็จะเลือกหญ้าแล้วก็ตัดรากออก คิดว่าคงต้องต้มเขาช่องฟิต เห็นบ่วันก่อนที่แม่เอม่าตากก็จะมีเห็ดมันปูขาส้ม แล้วก็มันปูดำ เห็นไหมแยก ไอ้ เห็นไหมแยกออกไง ไม่อย่างอีละ
แม่ถามพ่อ
โอ้ยแม่กับบอกกล้าถาม ไปไปถามน้ำกัน
ไม่
เอา นี่เด้แต่ว่ากับบ่แยกหรอกคิดว่าก็จะต้มรวมกันนะเพราะว่ามันเป็นชนิดเดียวกันเนาะเพียงแต่ว่ามันจะเป็นขาส้มขาอะไรแต่ว่าถ้าให้บอกก็คือ อันนี้จะกลิ่นแรงจ้ะ อันนี้จะกินแรงกว่าตัวนี้จ้ะกินเขาจะออกเลยนะแม่แต่ก็แซ่บทั้งสองนั่นละ
แต่แม่ แต่แม่แม่ถามพ่ออะไร
บ่ได้ถามหยัง
ไม่เอ็มม่าได้ยินแม่พูดกับพ่ออะไรเมื่อกี้
แม่ว่าว่าโอ้ยข่อยฮักเจ้าเด้อซื่อๆ <laughs> ไปไปสิพาไปถามโอ้ยอยากได้กระต่ายเอ็มมาก็ได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งดอกไม้ก่อนเบิ่งเห็ดตรงนี้นี่ ตากไว้เฉยๆได้ไม่ได้เอาทีนี้ตากแล้วไม่เก็บพี่น้องเอ้ยอันนี้ตากดูเฉยๆอยากรู้ว่ามันกี่แดดมันถึงจะแห้งสนิท เบิ่งดอกไม้ สวยงามใส่กระถางก็ยังสวยเลย หมอกงามงามหมอกมันภูเขา อันนี้เห็ดครัวซองจ้ะ <laughs> เอาแม่ก็อยากว่าครัวซองเนาะ โอบเห็ดมันได้แล้วบ่เนี่ย เป็นตาบ่โอ้ คือบ่เนาะ บ่คือบ่คือปิดเตา เห็ดปูมันปูเลี้ยวเรียบร้อยเลยได้จ้ะอันนี้ก็เสร็จแล้ว ก็จะต้ม คิดว่าจะต้ม เอาเสร็จแล้วบ่อันนี้เอาคือบ่ค่อยเหลืองนะออย อันนี้ก็เรียกแล้วจ้ะเนี่ยล้าง ล้างแล้วจะต้ม เพราะว่าอบแล้วมัน ของเมื่อวานนี่เนาะมันฝนตกใส่จ้ะมันเป็นน้ำนะแม่ ไม่คุ้มค่าไฟ อันนี้ล้างน้ำแรกแล้วจ้ะนี่น้ำแรกก็จะ อันนี้แน่เนี่ย เราก็จะเอา ต้นสน กิ่งสนเนาะจะกิ่งแห้งของต้นสนออกจ้ะ ถึง ถึงเราจะเลือกตอนที่เราตัดขามันก็ยังมีอยู่เนาะเห็นบ่เนี่ย เด้ เดี๋ยวมึงให้เบิ่งเด้อ เด้เห็นบ่นี่ มันก็ยังลอยอ่างลางอยู่ อืม ล้างสักสองน้ำแล้วก็จะต้มจ้ะ ต้มเสร็จแล้วก็ ล้างอีกน้ำหนึ่งแล้วก็ปล่อยให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็จะปั้นปิดอล่ออล่อหรือว่าไม่ปั้นก็ใส่ถุงเข้าฟรีซจ้ะ เอาว่าเอาไว้กลับเมืองไทยปีหน้าแล้วก็กินหน้าหนาวแต่ที่จริงอยากอบแห้งนั่นแหละ จะได้ต้องจะได้ไม่ต้องหนักเนาะ ได้จ้าอันนี้พี่ออยเป็นคนทำเนี่ยอันที่สวยส่วนนี้ของแม่เอมม่าจ้ะ <laughs> แตกต่างกันวะแม่มาใส่เนยแล้วก็น้ำตาลนะคะเพราะว่าลดหุ่นจะช่วงเนี้ยใส่เนยกับน้ำตาล สิบหกนาที ส่วนอันนี้ของเอมม่าใส่แต่ชีสจ้ะชีสขาว ก็ส่วนพี่ออยชีสแล้วก็อย่างเงี้ยชิงแกะแฮมหน่อยไหมจ้ะเนี่ย มักบ่คือกันเอ็มมักเอ็มอาร์เอสกับมักแฮมกับ เอ่อกับชีสขาวจ้ะ รอสิบหกนาทีส่วนอันนี้จะต้มด้วยจ้าล่างแล้วสองน้ำ จะต้มจะต้ม บ่ใส่น้ำด้วยจ้าเนี่ยเพราะว่าถึงไม่ใส่น้ำน้ำก็ออกมาจนได้เททิ้งนะพี่น้องเททิ้งก่อนที่เห็ดจะสุกนะพอเห็ดยุบไปหน่อยนึงเราก็ต้องเทน้ำทิ้งเพราะว่าน้ำมันหลายอีหลีในเห็ดนี่ถึงจะเป็น คือมันอมน้ำนั่นแหละจ้ะอืมเดี๋ยวแม่มาจะต้ม เบิ่งด้วยว่าเต็มหม้อนี้นี่ แล้วเห็ดมันจะยุบลงมันจะเหลือเท่าไหร่ เห็ดอันนี้ยุบเยอะมาก ก็บ่เต็มหม้อหม้อปันใดเนาะ ประมาณนี้แหละจ้ะเนี่ยถ้าเบิ่งว่า เนี่ย ประมาณนี้แหละ เบิ่งว่ามันสิยุบและสิเหลือซ้ำใด วางแรงนี่ทำสปาเกตตี้ ให้เด็กน้อยกินคุณสาบอนได้กินอยู่
Middle of class and started demanding her pants back. I mean, who does that? That is when I knew that they were feisty.
เห็นไหมจ๊ะ เกือบเต็มหม้อเหลือแค่นี้แหละเห็ด เห็ดทรัคคันทะแลนมันจะยุบเยอะ
Actually, Mom, you got it wrong. It was Courtney that popped into Kim's classroom.
โอ้ย
My house was
ที่ต้มมัน เห็ดมันปูดำอันนี้เห็ดมันปูขาส้ม
Down
I know.
When he was he was coming up, and I said, this is exactly what Courtney did when she was a baby, and I had to change her formula three times because I
จ้ะ
It's sad.
didn't nurse Courtney.
Femtifem minutt før vi får tallene, har vi fått besøk av to Politikere som kan ønske seg å betrakte ting som et slags valgkamp som Bjørn Nordli sitter og hører på meg. Men Bjørn, hva vil du at skal prega stemmevalget?
Den første i svært prega av inngangen til flere politiske skandaler og politiske urolig. Som veldig mange av oss som hører på politikk frykter svekka tilliten til politiske inngangen over tid. Men det er òg en verden der at vi av mange politiske politiske saker vil ta regjeringa på godt og vondt. Frykta vi for med elektrifiseringsprosjekt, men òg store debatter om
Som før med over fem. Likevel, da du var utvikler, var det valgkampen selvfølgelig det største partiet og Norge. Nå ser vi at det er helt andre ting. Ja, altså det er jo valgsystemet er jo også politisk. Hvem er det som bruker stemmeretten sin? Hvem er det som faktisk tar valget? Hvem er det som er som går og stemmer først? Hvem
ในที่สุดก็เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยเห็ดเมื่อวันก่อนนี่เนาะอันนี้เห็ดมันปูขาดำกับขาส้มผสมกันเด้อ ไม่ได้แยก ไปไว้ข้างนอกเพราะว่าวันนี้ไม่ต้ม เมื่อยแห้งแล้ววันนี้ปวดเอว ปวดเอวแก่แล้วเนาะมาไว้ข้างนอกเพราะว่าอะไร มันเป็นของวันก่อนเดี๋ยวมันจะเน่าจ้ะ ถ้าจะเอาไว้ตู้เย็นก็ไม่ได้เนาะตู้เย็นมันเล็ก อ๋อ ไปสี่ทุ่มไม่มากก็จะได้ นอนแล้วนี่หืมอาสี่ทุ่มจะได้แปรงฟันนอนแล้วนี่มันปะ
อืม
ถ้าเปิดทีวีดังดัง ถ้าเราหูบดีบ่ นี่ เสียนนี่ให้เบิ้ง เสียน ให้เบิ้งว่าเฮ็ดจังได โอ้เอาโทรศัพท์มาไว้นี่แล้วลืมเลยเดี๋ยวนี้ฮะ เดี๋ยวจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจ้ะ ล้างมือก่อน เพราะว่าเฮ็ดขาเฮ็ดไปเมื่อกี้เนาะ นี่ อันนี้เสด็จน้ำแล้ว สะเด็ดน้ำแล้วส่วนอันนี้บีบน้ำนี่มาจะบีบน้ำก่อนด้วยจ้ะ โอ้ sorry sorry อันนี้ก่อน นี่ ไม่ต้องบีบออกเบิดเด้อ เห็ดมันจะเละ เดี๋ยวความหอมของเห็ดมันจะหมดไปเลย โอ้ยมือกระถือกล้อง นี่จ้ะเนี่ย นี่สิใส่นี่จ้ะอันนี้เขียนไว้แล้ว มื้อนี้วันที่สิบเอ็ดเนาะ เห็ดมันปูขาส้ม อันนี้เห็ดมันปูขาส้มบวกดำ อันนี้เห็ดมันปูดำเออมันปูขาดำจ้ะ แม่มาก็จะใส่แล้วก็ล็อก จะซิปล็อกไว้กลับเมืองไทย เวลาไปแกงอะแกงแต่บ้านเฮากะสิแกงใส่กับหน่อไม้เลยเนาะบ้านเฮาคิดว่า เนี่ยได้แกงครอบครัวหนึ่งบ่แม่นผู้หนึ่งได้จ้ะอุ่นเห็นบ่เห็ดน่ะพอเฮาต้มแล้วเอามาหลายนึงได้แค่นี้เลยจ้ะ เนี่ย ก็สำหรับครอบครัวละ ครอบครัวละถุงเนาะ เอา โอ้ยมันมาใส่เห็ดมันปูขาดำว่าซั่น ฮ่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสิได้เทออกใหม่ รู้เรื่องรู้ราวโอ้ยถ้าเจ้าก็บ่บอกข่อยเนาะ บ่ยอมบอกแม่เอม่าเลยว่าโอ้ยแม่เอม่าใส่ผิดถุงกับบ่ว่าเนี่ย อ่า เนี่ย มาเนี่ย ถ้าให้ครอบครัวเราเยอะๆก็ไม่ได้เนาะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นอบแห้งนะแม่มันเป็นเปียกเอากลับเมืองไทยก็ยากหนักอีกถ้าหนักน้ำหนักเกินก็เสียค่า น้ำหนักเพิ่มได้จ้ะเอาของกลับไทยก็ได้ก็คือกันกับมาเอามานอร์เวย์กับเพิ่มเหมือนกันเนี่ยอันนี้เห็ดมันปูขาดำเอาเข่าแล้ว ต้มแล้วก่อนแต่ว่าบ่ได้แข็งหันบ่ วันที่เดือนปี อันเนี้ย ขนมอ่อยเห็ด โอ้ย สิไปหารับหานอนได้ไปอาบน้ำเสียเอมม่าเข้า เอมม่าไอ อีแปรงฟันนอนจ้ะอันนี้ก็สิเฮ็ดต่อไปจักหน่อยพุ่นละสี่ทุ่มก็สี่ทุ่มก็สิสิบ่แล้วอยู่ติ เน้นนั่น นั่นแหละจ้าคลิปนี้ก็พอสำนี้แหละเนาะคลิปหน้าจะมาพบมาพ้อกับแม่ใหม่ ขอบคุณทุกคนที่กลับมารับชมด้วยจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย